การประชุมไอป้าคอคัสเป็นกลไกภายใต้สมัชชารัฐสภาอาเซียน ASEAN Inter-Parliamentary Assembly หรือไอป้าตามมติที่ประชุมใหญ่สมัชชารัฐสภาอาเซียน ครั้งที่ 28 ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งกำหนดบทบาทในการติดตามการดำเนินงานตามข้อมติของไอป้า การศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดทำมาตรการทางกฎหมายของประเทศสมาชิกให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และการยกระดับความร่วมมือระหว่างไอป้ากับอาเซียน และองค์กรระหว่างประเทศอื่นๆ อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อนำผลการประชุมและข้อเสนอต่างๆ เสนอต่อที่ประชุมใหญ่สมัชชารัฐสภาอาเซียน รัฐสภาไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมไอป้าคอคัสครั้งที่ 13 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อหารือถึงแนวทางการจัดทำกฎหมายร่วมกัน ในหัวข้อความร่วมมือด้านเศรษฐกิจดิจิทัลในอาเซียน ภายหลังสถานการณ์โควิด-19 ในวันที่ 7 มิถุนายน 2565 นี้
ไม่ดูแลลูกเลยนะนางแม่ ยุ้ยยุ้ยจะกินมือค่อยเอ้ย แล้วหนึ่งตัวกินหนึ่งก้อนต่อวัน
ยิ้มสวยๆสิโด ยิ้ม
ตามหาดาวเด่นตัวใหม่ล่าสุดของศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าเขาประทับช้างราชบุรี
นี่น้องขุนทองลองกู้
พบบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งน่ารักสดใสและสาวสวยรองนางสาวไทยแบบอย่างเยาวชนไทยเก่งและดีมีคุณธรรม และเผยเคล็ดลับมะเขือยาวผัดเต้าเจี้ยวหมูสับทำอย่างไรสีสวยน่ากินวาไรตี้4ภาคอาทิตย์นี้ 11:05 น.ทางททบ.5 กดหมายเลข5
มาพบกับเราสองคนกันอีกเช่นเคยนะคะกับรายการกูรูคู่อร่อย plus ค่ะคุณอาขา
กับรายการกูรูคู่อร่อย plus ครับ
วันนี้ จอย มีการขอร้องคุณอาเล็กน้อย
อ้าว
เพราะว่าจริงๆอ่ะจอยอยากจะกินเขาเรียกว่าไงคะคุณอา all day breakfast ที่เป็นอาหารไทย
อืม
เป็นสไตล์ไทยๆบ้างอ่ะคุณอา
จะไปสรรหาไกลหรือไกล
ถ้าอยากรู้อะไรที่น่าสนใจก็เปิดมาเจอกันช่องนี้
พบกับเรื่องราวความเป็นไทยที่ไม่เคยห่างหายไปจากคนไทย สัมผัสธรรมะที่อยู่รอบตัวกับหลวงพ่อพบโชค เกษตรวิถีใหม่เกษตร 5.0 ท่องเที่ยวไทยวิถีใหม่สไตล์ New Normal ทุกวันอาทิตย์เที่ยง 45 เป็นต้นไป คนไทยใต้ร่มราชัน
ที่เราหยิบจับพวกสมุนไพรจีนเนี่ยครับที่มันจับต้องยากผสมในน้ำเครื่องดื่มออกมาแล้วก็อร่อยด้วยครับ โป๊ยกั๊กหรือเกากี้อะไรพวกนี้ครับ mix ให้เป็นเครื่องดื่มที่ทานง่ายได้ครับ
แววรักไปยืนนาน เปรียบดังกับแสงตะวันตระการยังคงแสงงามสักครานแสงทองยืนนานเรื่อยมา